ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชม มาดูมาชมเกี่ยวกับรางวัลนักเรียนพระราชทาน และรางวัลโรงเรียนพระราชทานกันนะครับ เชิญรับชมครับ
โรงเรียนนักเรียนพระราชทาน การดำเนินการส่งโรงเรียนนักเรียนเข้ารับคัดเลือกโรงเรียนพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการคัดเลือก หนึ่ง โรงเรียนเทศบาลสาม เทศบาลสงเคราะห์ได้รับรางวัลโรงเรียนรางวัลพระราชทานระดับปฐมวัย สอง นักเรียน เด็กชายณัฐพลบัวเกตนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง วัดสัตนาปริวัติได้รับรางวัล นักเรียนรางวัลพระราชทาน ทั้งสองรางวัลดังกล่าว ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสามโดยนายอัศวิน คงเพชรศักดิ์และเด็กชายณัฐพลบัวเกตนำโดย ผู้อำนวยการมันวิกาทองเปลวผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งได้เข้ารับรางวัล ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา เพื่อให้สมพระเกียรติต่อรางวัลที่โรงเรียนเทศบาลในสังกัดได้รับมา จึงขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีกล่าว อ่านพระบรมราโชวาท กล่าวชื่นชมและอัญเชิญรางวัลพระราชทานตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
นะครับเรียนท่าน รองนายกนะครับทั้งสองท่านนะครับท่านปลัดสนิทศรีอุ่นศรีนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับตลอดจนคณะครูอาจารย์ทุกท่านนะครับ ผมศักดิ์ชัยพิสารผลนะครับนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ พระโอวาท สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยภานเรนทิราเทพย วดี กรมหลวง ราชสารินีสิริพัชระ มหาวัชร ราชาธิดา พระราชทานแก่นักเรียนนักศึกษา และผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม ณ ศาลา ดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต วันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้า มาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการมอบรางวัลแก่นักเรียนนักศึกษา และสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอแสดงความชื่นชมกับทุกท่าน ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ งานด้านการศึกษานั้นประกอบด้วยบุคลากรสองฝ่าย คือผู้ให้การศึกษา กับผู้เรียน ซึ่งต่างมีเป้าหมายในการปฏิบัติหน้าที่ของตนอยู่ กล่าวคือ ผู้ให้การศึกษา ย่อมต้องจัดการเรียนการสอน และ ถ่ายทอดความรู้ ความคิด ความดี อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้เรียนมีวิชาความรู้ มีคุณธรรม ความประพฤติที่ดี มีวิจารณญาณ และได้รับการส่งเสริมศักยภาพ เฉพาะบุคคลอย่างเหมาะสม ส่วนผู้เรียน ย่อมต้องฝึกฝนพัฒนาตนเองอยู่เสมอในทุกๆด้าน เพื่อให้มีคุณสมบัติพร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตให้เจริญก้าวหน้าต่อไป งานด้านการศึกษาจะประสบผลสำเร็จมากน้อยเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติหน้าที่ของบุคคลทั้งสองฝ่าย ว่าสามารถบรรลุเป้าหมายได้หรือไม่ การที่ท่านทั้งหลายได้รับรางวัลในวันนี้ จึงเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จ ในการ ดังกล่าวได้เป็นอย่างดี หวังว่าทุกท่านจะได้ ภาคภูมิใจและรักษาเกียรติ และคุณความดีนี้ไว้ตลอดต่อเนื่อง เพื่อความเจริญก้าวหน้าของตนเอง ของงานด้านการศึกษา และของประเทศชาติสืบไป ในพระบรมปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออวยพรให้ทุกท่านที่มาประชุมพร้อมกันณที่นี้ มีความผาสุกสวัสดีทั่วกัน นะครับ จากการกล่าวรายงานนะครับของท่านผอ.สำนักศึกษานะครับ ก็ทำให้ทราบถึงนะครับการดำเนินงานนะครับจน นะครับที่ทางคณะโรงเรียนนะครับ ก็ได้ประสบความสำเร็จนะครับ ที่ได้รับรางวัลพระราชทานมานะครับ ก็ต้องขอชื่นชมนะครับ คณะครูอาจารย์รวมถึงนักเรียนนะครับ ทุกทุกคนนะครับ ที่มีความเพียรนะครับ ความขยัน ความอุตสาหะนะครับ จน สำเร็จนะครับ ก็สามารถสร้างชื่อเสียงนะครับให้กับโรงเรียนเทศบาลของเราตลอดจนเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับแล้วก็ทำให้จังหวัดราชบุรีของเรามีชื่อเสียงนะครับ ผมก็ขอให้กำลังใจนะครับกับทุกโรงเรียนเลยนะครับในโอกาสหน้านะถ้ามีการแข่งขันนะครับตรงนี้นะครับทางคณะผู้บริหารนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกคนนะครับก็พร้อมที่จะการสนับสนุนนะครับที่จะไปแข่งขันนำชื่อเสียงกลับมาสู่บ้านเรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมในนามของนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีของเราและหน้าที่แห่งนี้นะครับจงดลบันดาลประทานพรนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ให้พวกเรานะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาสุขภาพพลามัยแข็งแรงนะครับแล้วก็ปลอดภัยโควิด สิบเก้า และสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงปีใหม่นี้นะครับพวกเราจะต้องเดินทางนะครับไปกลับบ้านหรือไปไปเที่ยวนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยตลอดปีและตลอดไปขอบคุณครับ
ทานประจำปีการศึกษา สองพัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้บริหารสถานศึกษา นายอัศวินคงเพชรศักดิ์ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสาม เทศบาลสงเคราะห์ ได้เข้ารับรางวัล สถานศึกษารางวัลพระราชทาน และเด็กชายณัฐพลบัวเกต นักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดสัตนาปริวัติ เข้ารับพระราชทานรางวัล จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรวิทยาลัยเฉลิมเกียรติ ซึ่งรางวัลอันทรงค่านี้ เกิดขึ้นจากน้ำพระทัยอันเปี่ยม ด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา ได้เห็นนักเรียนประพฤติดี เรียนดี
ทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์
และสถานศึกษา ซึ่งมีการจัดการศึกษาที่ดี
ทั้งหมดแถว ตรง
สมควรได้รับรางวัลพระราชทาน ซึ่งพระองค์ยินดี
รางวัลนักเรียนพระราชทานซึ่งเด็กชายณัฐพลบัวเกตโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดสัตนาถปริวัติได้รับรางวัล นักเรียนพระราชทานระดับ ประถมศึกษา โดยได้อัญเชิญรางวัลพระราชทาน ไว้ พระบรมฉายาลักษณ์ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับหลังจากนั้นก็ทำความเคารพ จากนั้นโรงเรียนเทศบาลสามเทศบาลสุขะนำโดยนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสาม ได้มอบนะครับ รางวัลพระราชทาน ระดับสถานศึกษา ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลางให้นายศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี นำไปวางไว้ ด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ร่วมกันถ่ายภาพเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือ ผู้บริหารเทศบาล ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาผู้อำนวยการสถานศึกษารองผู้อำนวยการสถานศึกษา ร่วมกันเก็บภาพถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับนี่คือคุณพ่อคุณแม่ของเด็กชายณัฐพลบัวเกตนะครับ อย่างนิดหนึ่ง หนึ่งสองสามสองสาม เมื่อเสร็จสิ้น เป็นพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วคณะผู้บริหาร ก็ได้ร่วมกันถ่ายภาพเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
รำทำเพลง เด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม